ช่อง YouTube แอท เจ็ดแปดหก Live เป็นช่องสตรีมสด Live Streaming ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาประเภทสตรีมเกม หรือกิจกรรมแบบเรียลไทม์ เนื่องจากชื่อช่องมีความเป็นตัวตนคน สาม จังหวัดชายแดนใต้ เจ็ดแปดหก Live หากคุณต้องการค้นหาช่องนี้โดยตรง กด แอท เจ็ดแปดหก Live ใน YouTube หนึ่ง เปิด YouTube ในเบราว์เซอร์หรือแอปพลิเคชัน สอง ค้นหาด้วยคำว่า แอท เจ็ดแปดหก Live คุณต้องใส่เครื่องหมาย แอท นำหน้า เจ็ดแปดหก Live ครับ สาม เลือกช่องจากผลการค้นหา ข้อมูลเพิ่มเติมเพิ่มเติมเกี่ยวกับช่อง ประเภทเนื้อหามักเป็นสตรีมสดเหตุการณ์สดสดสตรีมเกม เช่น PUBG Free Fire หรือเกมอื่น ๆ หรือการพูดคุยแบบเรียลไทม์ ขึ้นอยู่กับผู้สร้างเนื้อหาในบริบทเจ้าของช่อง ภาษาอาจใช้ภาษามลายู ไทยอาหรับฮินดี อูรดู หรือภาษาอื่นขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายของช่อง การติดตามกดปุ่ม ติดตาม Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีการสตรีมสด ลองค้นหาคีย์เวิร์ดอื่น เช่น เจ็ดแปดหก Live Streaming โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเข้าถึงเนื้อหาที่ถูกต้องตามกฎหมายและนโยบายของ YouTube เสมอ หากคุณต้องการโฆษณาช่อง YouTube แอท เจ็ดแปดหก Live โดยกล่าวถึงเจ้าของช่อง บังยุ เจ็ดแปดหก แบงยู เจ็ดแปดหก สามารถใช้แนวทางต่อไปนี้ในการสร้างเนื้อหาโฆษณา หรือแนะนำร้านเรายินดี สคริปต์โฆษณาช่อง แอท เจ็ดแปดหก Live ปรับแต่งได้ตามต้องการ ติดตามความมันแบบสดๆ กับช่อง แอท เจ็ดแปดหก Live ได้ทุกวัน สำหรับแฟนๆ ทุกคน ผมบังยุ เจ็ดแปดหก เจ้าของช่อง แอท เจ็ดแปดหก Live ที่จะพาคุณมาสนุกกับสตรีมสดทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเกมมันๆ เช่น PUBG Free Fire Roblox คุยสดสด ครูมังครูผู้สร้างชมรมปัญจักสีลัตเกาะติดทั้งเบื้องหน้า และเบื้องหลังกิจกรรมต่างๆ ของชมรม และชุมชนให้กับแฟนๆ ในคอมเมนต์ แบบสร้างสรรค์ กิจกรรมแจกของรางวัล สุ่มตลอดสตรีม ตลอดทั้งปี กดติดตามเลย ลิงก์ช่อง แอท เจ็ดแปดหก Live เพื่อไม่ให้พลาดสตรีม ติดตามโซเชียล Facebook Instagram ของบังยุ เจ็ดแปดหก มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรา จุดเด่นที่เราเน้นในช่องความเป็นตัวตนของบังยุ เจ็ดแปดหก การมีสไตล์เฉพาะตัว เช่นการแต่งตัว ในยูนิฟอร์ม โดดเด่น เป็นตัวตน เฉพาะในผ้าโพกหัวสีขาว ขาว สง่า เสียงพูดเน้นๆ การตอบแชทก็ใส่ลงไปด้วยจุดยืนที่เห็นเด่นชัด ประเภทคอนเทนต์ที่มีแต่มุมมองไร้อคติมีความเป็นกลางตามข้อเท็จจริง เราสตรีมเกม อาร์ โอ วี แบบย้อนตลอดกาล เกม พูดคุย รีวิว กิจกรรมพิเศษ การแข่งขันกีฬาปัญจักสีลัตหากมีคลิปเด็ดหรือช่วงฮาในสตรีม ใส่ตัวอย่างลงในโฆษณากับเราได้ด้วยความยินดี เวลาสตรีม ทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกา การมีส่วนร่วมกับผู้ชมเปิดให้ผู้ชมคอมเมนต์ หรือร่วมกิจกรรมในเกมในสตรีม เสมอ เราแนะนำวิดีโอตัวอย่างสั้นๆ ตัดต่อช่วงไฮไลท์สตรีม บวกการพูดชวนติดตามของบังยุ เจ็ดร้อยแปดสิบหก โปสเตอร์ ภาพนิ่ง ใช้ภาพหน้าจอ สตรีม บวกรูปบังยุ เจ็ดร้อยแปดสิบหก พร้อมข้อความ กดติดตาม at เจ็ดร้อยแปดสิบหก Live ข้อความโปรโมทร้านของท่านในคอมเมนต์ แปะลิงก์ร้านใต้คลิปอื่นที่เกี่ยวข้อง เพิ่มประสิทธิภาพโฆษณาใช้แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องร้านของคุณ อัญประกาศเดี่ยวเปิดสตรีมสดในร้านกับบังยุ เจ็ดร้อยแปดสิบหก เกมสนุกสนุกในการไลฟ์สดอัญประกาศเดี่ยวเปิดโพสต์ในชุมชนออนไลน์ร่วมกิจกรรมกับเราด้วยความยินดี กลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวข้องกับเกม สตรีมเมอร์ไทย Twitter ด้วยแฮชแท็ก Collaborate มาสตรีมเมอร์คนอื่นมาเล่นเกมด้วยกัน เพื่อขยายฐานผู้ชมกับเรา เจ็ดร้อยแปดสิบหก หากต้องการร่วมเรียนรู้ช่วยออกแบบภาพ วิดีโอโฆษณาแบบเฉพาะเจาะจง แนะนำให้แจ้งรายละเอียดเพิ่มเช่น สไตล์ที่ต้องการ ตลก สวยงาม ลุ้นลุ้น ลิงก์ช่อง หรือตัวอย่างคลิปที่อยากให้เน้นตรวจสอบลิงก์ช่องให้ถูกต้อง และเปิดการแจ้งเตือนสตรีมสดใน YouTube เพื่อให้ผู้ติดตามรับทราบ มาร่วมปรับใช้ร่วมกันได้เลย หรือถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ฉันช่วยปรับให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับ พบกันในรายการนะครับ